ดวงชะตามีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎ นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับคลิปนี้ดูดวงชะตาเพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะครับเจาะลึกนะครับปีสองห้าหกเจ็ดเดือนมีนาคมนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้างนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะฮะไม่ต้องซีเรียสนะฮะดูไว้วางแผนชีวิตซะนะครับก็โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากภาพรวมของท่านนะครับได้ไพ่ใบนี้นะครับสี่ไม้เท้าเนี่ยหมายถึงว่าในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนแห่งการประสบความสำเร็จของท่านนะครับเป็นเดือนแห่งการประสบ พบเจอในเรื่องดีๆเกี่ยวกับการงานนะครับอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือบางคนที่ทำธุรกิจทำมาค้าขายเนี่ยใช้คำว่าเริ่มอยู่ได้ด้วย ธุรกิจค้าขายแล้วนะครับหรือบางคนนะครับที่ ทำออนไลน์ก็จะเริ่มมีชื่อเสียงมีลูกค้ามีคนรักมีคนรู้จักนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะสำหรับไพ่สี่ไม้เท้านะครับเรื่องเรื่องวาสนาเรื่องตัวตนเรื่องทั่วไปถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะครับสรุปสรุปภาพรวมเดือนนี้คือเป็นเดือนที่ดีมากๆนะครับมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จได้เลยนะครับในเรื่องของการงานได้ไพ่สองถ้วยนะครับเดือนนี้นะครับเรื่องการงานเนี่ยทายว่ามีโอกาสที่จะได้เจอกับ partner ดีๆนะครับมีโอกาสที่จะได้เจอกับ หุ้นส่วนดีๆนะครับมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่ดีนะครับ ในที่ทำงานนะครับเรียกได้ว่ามีกัลยาณมิตรที่ดีในที่ทำงานนะครับเมื่อเจอแล้วนะครับรักษากัลยาณมิตรคนนี้ไว้นะครับเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยจะส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จมากยิ่งกว่าเดิมนะครับแต่ก็ต้องดูนะครับ ว่าคนคนนี้เป็นอย่างไรนะครับก็ในเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะมีการดีลมีการเซ็นสัญญามีการติดต่อประสานงานต่างๆนะครับถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่เรื่องการงานถือว่าเด่นเรื่องการงานถือว่าดีไม่เสียนะครับหรือทายได้อีกนะครับว่าอาจจะได้พบรักเจอคนถูกใจในที่ทำงานนะครับมีความสัมพันธ์ หวานแหววกับคนในที่ทำงานก็ได้นะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาตำแหน่งนี้นะในเรื่องของการเงินนะครับก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ได้ไพ่เดวิลนะครับเดือนนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับระวังถูกหลอกให้โอนเงินนะครับอย่าซีซัวไปกดลิงก์อะไรมั่วๆนะครับอย่าไปซีซัวกดลิงก์กดรหัสกด passcode กด เลขอะไรให้ใครมั่วๆนะครับหรือหรือ อ่าบางที call center โทรมาเนี่ยเราอย่าด่วนเชื่อนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย call center มิจฉาชีพเนี่ยดูดเงินไปเยอะมากๆนะครับระวังถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงิน นะครับเรื่องการเงินต้องระมัดระวังรัดเข็มขัดให้ดีนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยจงระมัดระวังในเรื่องการเงินให้หนักนะครับอย่าริอย่าลองได้ไปเสพอบายมุขทีเดียวเชียวนะครับพวกที่ชอบชวนคนไปเล่นอบายมุขเนี่ยจะชอบพูดว่าโอ้ยครั้งเดียวไม่ติดหรอกครั้งเดียวไม่เห็นจะเป็นไรนะครับก็ครั้งเดียวนั่นแหละนะครับครั้งแรกครั้งเดียวเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยชีวิตคนที่พังๆเนี่ยเพราะอบายมุขอะคุณไปถามได้เลยพังเพราะอะไร ขอลองหน่อยคงไม่ติดหรอกไม่เป็นไรหรอกมั้ง นะครับก็ถือว่าเป็นอีก เรื่องหนึ่งนะครับที่คนที่เกิดในราศีนี้ต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะครับเพราะว่าเดือนนี้ระมัดระวังเรื่องอบายมุขนะครับอย่าคิดจะริเริ่มริลองนะครับอย่า เพียงเพราะเราเกรงใจเพื่อนที่ไม่ดีนะครับไม่งั้นเนี่ยท่านจะเสียเงินเสียใจเสียเวลา นะครับแต่แต่เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับหนึ่งคือเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ท่านอาจจะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณมีเล่ห์เหลี่ยมมีกลบ้างนะครับมีชั้นเชิงบ้างนะครับอย่าซื่อเกินไปนะครับบางทีเราเจอกับคน เล่นเหลี่ยมเราก็ต้องเหลี่ยมบ้างนะครับโลกนี้ไม่ได้สวยงามเสมอไป นะครับเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับจงระมัดระวังและมีเหลี่ยมกับคนบางคนบ้าง นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับระวังเสียเงินถูกหลอกให้รักถูกหลอกให้เปย์ถูกหลอกให้โอนนะครับโอนเงินให้เขาหน่อยโอนเงินให้ผมหน่อยอ่าอะไรแบบนี้เนี่ยระวังให้ดีจงระวังให้หนักนะครับเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังแต่พวกทำอาชีพสายเทาอ่ะพวกผิดผิดกฎหมายผิดศีลธรรมพวกเนี้ย อาจจะเติบโตนะครับแต่ไม่สนับสนุนเพราะสุดท้ายในอนาคตเราก็ต้องมาใช้กรรมอยู่ดีนะครับในเรื่องการเงินถือว่าต้องระวังให้หนักนะครับถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะครับระวังเสียเงินไปกับเรื่องอ่าสิบแปดบวกถูกหลอกให้โอนเงินเรื่องทางเพศเรื่องอ่าพูดกันตรงไปตรงมาก็คือเรื่องชู้สาวนะครับต้องระมัดระวังนะในเรื่องของความรักนะครับ คนโสดนะครับมีเกณฑ์จะได้เจอกับคนที่ทำงานเก่งนะครับเป็นอ่า working man หรือ working woman เลยนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะได้เจอกับคนในที่ทำงานนั่นแหละพอเราดูสัมพันธ์กันเนาะก็อาจจะได้พบรักกับคนที่ร่วมงานกันหรือคนในที่ทำงานเดียวกันก็เป็นได้นะครับนี่คือในเรื่องของความรักนะส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับเดือนนี้ต่างคนต่างอาจจะทำงานหนักทำงานเยอะมีเวลายุ่งกันไม่เยอะมากเท่าไหร่ นะครับก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่สำหรับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยเรื่องความรักอาจจะใช้คำว่าต่างคนต่างทำงานเป็นหลักเนาะส่วน เทวไพ่ใบนี้ขึ้นในตำแหน่งสุภะนะครับ เทวดาคุ้มครองรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะครับแนะนำให้ไปไหว้พระทำบุญนะครับในวัดหรือในโรงพยาบาลในโรงเรียนที่ห่างไกล ความเจริญสักหน่อยนะครับหรืออาจจะเป็นวัดไม่ดังโรงเรียนไม่ดังโรงพยาบาลไม่ดังนะครับไปทำบุญ ตรงจุดนี้จะดีมากนะครับได้ช่วยเหลือเขาแล้วได้บุญเต็มที่นะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีองค์เทพเทวาคุ้มครองด้วยนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นตรงนี้ถือว่าค่อนข้างดีใช้ได้นะครับก็เรียกได้ว่าคนที่เกี่ยวกับในวงการการศึกษาศาสนา เกี่ยวกับวงการกฎหมายก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงโชคลาภนะครับมีสิทธิ์มีโชคลาภจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับมีเกณฑ์มีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพศไหนก็ได้นะครับเรียกได้ว่าดวงในเดือนนี้นะครับของคุณเนี่ย ให้ระวังหลักๆคือเรื่องการเงินนะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็อาจจะต้องระวังเพื่อนไม่ดีแล้วก็ คนที่อายุน้อยที่นิสัยไม่ดีด้วยประมาณนี้นะฮะทายประมาณนี้ส่วนเรื่องอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรต้องระวังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรักษานะครับหากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจวัตถุมงคลเหรียญท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหรือใครนะครับที่อาจจะสนใจคอร์สออนไลน์นะครับไพ่ยิปซีขั้นพื้นฐานนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นคอร์สสอนไพ่ยิปซีขั้นพื้นฐานเอาไว้ดูดวงให้ตัวเองหรือใครก็ได้นะครับสอนแค่ขั้นพื้นฐานก่อนเนาะเรียนเยอะไปเดี๋ยวจำไม่ได้คลิปนี้ประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปครับสวัสดีครับ